เดินตามหลังท่านคณะกรรมการมาได้เลยนะครับ ตอนนี้กรรมการเริ่มที่ บ้านแรกแล้วนะครับ ตอนนี้เรียนเชิญนะครับ พี่น้องผู้ใดหิวเข่าแล้วพี่น้องเด้อ มาเลยครับมาเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ
สินวงคำเหลา นี่ท่านนายกก็ตามตามคิวเลยครับตามคิวนะครับตามคิวเลยครับ
เอาวันนี้ทั้งหมดแล้ววันนี้นะครับสิบสามทีมเนาะอันประวาเป็นวาจังสี่ละมาเด้อมาสั่นมากินอันเดียวครบหาหมูมันบ่แม่นหาหมูหรอกครับสิบสามหมูคุณเออ ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องนะครับเนาะแต่พี่น้องมีความสุขกับตายอิ่มเท่าโลด ครับรุ่นมื้อนี้ตกสางบ่ยากครับเมีย นอนเมียว่าตกสางบ่ยากครับวันนี้ไม่ไม่จะรอโดดขึ้นมาโดดกระดัน ทางคือดอก ยกแก้วยกแก้วส้นโลดเลย เอออันอันนี้แก้วแก้วไหว้ด้วยครับเด้อบ่แม่นแก้วน้ำจิ้มคือที่โอ้โยอันก็ อิ่มพออิ่มเนี่ยนี่คือรู้จักว่าเออเป็นได้บัญชีสำรองแต่ตัวมาสวบ้านเฮาเนาะจังหวัดเล็กๆก็จริงนะครับมีสวอยู่สองท่านเนาะสวอยู่สองท่านสวพี่เบี้ยวคือไอ้คือไส้ บางพักผ่อนน้ำหนักก็เกินห้าสิบครับขั้นหอดห้าสิบก็ได้สิลดหุ่นทันที เกิดอึดอัดแหม เออญาติแย่จม เอาจำนี่ล่ะสี่สิบเก้าห้าสิบสี่สิบเก้าห้าสิบท่านที่หาที่เอ็ดย่านใดน่ะ ลดหุ่นทันทีอันน้ำใจละ เนาะน้ำใจละมา มาต่อนี่มาต่อเพิ่นเลยมาจิ้มมาจิ้มลาบมาเพิ่นมาเลยมาเลย บ่เอา ครับน้องท่านหลานนะครับเนาะ
พี่น้องครับผมก็เป็นแบบนี้ครับเอ๊ะนี่คือเฮียแต่เฮียแต่ เอาทุกปีได้แต่เราเสียบหลายแล้วว่ะ โอ้จะพวกเฮ็ดดีสูงมาเสียบมัน
โอเคโอเคโอเคครับน้องคำใหม่ครับวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมครับลงลงนะลงถ่ายแล้วพี่น้องอยู่ใกล้หม่องใดอยากจะไปเที่ยวชมกับเชิญครับเรียนเชิญเด้อ ขอบคุณครับ อันจะเข้ากันครับพี่น้องผู้ค้าวันนี้นะครับการประกวดเนาะการแข่งขันการ ทำลาบยโสธรนะครับสิบสามหมู่บ้านสิบสามชุมชนครับที่มาทำการแข่งขันวันนี้กรรมการประกอบด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นท่าน พระจันทร์ประสิทธิ์ศรีพาลิตท่าน พระพิโรจน์เนาะเป็น สินพ้นคำเหลาแล้วก็การนักแสดง ภาพยนตร์ฝาดำคำไอครับพี่หม่ำคนบ้านเรานักแสดงบ้านเราครับคนกันเองกันเองนี่แหละบ่ต้องเก่งแยกันไทยยโสธรครับพี่น้องมาซอยกันสนับสนุนซอยกันซื้อบัตรซื้อตั๋วซอยกันชมนะครับเนาะแทรกเข้าไป พี่น้องให้เพิ่นแทรกน้ำเด้อ ให้เพิ่นแทรกน้ำแน่ ผู้ขานี่ แซ่บแซ่บที่ไปกินก๋วยเตี๋ยวดอกเพราะว่ามันเผ็ด อันพ่อแม่อย่างนี้ ท่านกินลาบกินจุท่านบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บบ่หยังดอกพี่น้องเนาะถามว่าแซ่บบ่แซ่บโพดแต่ว่ากินหลายบ่ได้ครับกินหลายบ่ได้ เออซีมนะครับซีมคำหนึ่งน้ำปั่นสมพรนี่แหละ มันว่าจะกินคำโปมได้เด้อมันจะเป็นสร้างเออโดยเฉพาะแล้วผู้ยาผู้ยิ่ง สร้างทองปองนะ มันมันสร้างคนว่ามันสร้างคนปองเด้สร้างทองปอง เจ้าเราบอกไปตัวทีตัวแดนเนาะพระเอกข้างก่อนเนาะขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้อง หัวหน้าผมรู้สึกว่าจะนั่งแล้ว เอามาเทียบกับมาเทียบอ่ะคืองูแดดบ่บ่บ่กล้ากินหลายครับยันอ้วน เกิดสายสาย ไข่เป็ดกับว่าไข่เป็ด ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งสำหรับการที่ มาตัดสินการแข่งขันในวันนี้นะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงในแต่ละท่านวันนี้เนาะ เพราะว่าพี่น้องจะมารวมการรวมงานมารวมทีมเนาะ กับผาดำคำไอครับของพี่หม่ำเนาะของพี่หม่ำจกมกเฮ้าวงปับบันไฟซีมจึงจะภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจะเปิดฉายเปิดโรงในวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคม
รับประทานอาหารพื้นถิ่นนะครับจากเรียนเชิญช่วงนี้นะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับพี่น้องครับตอนนี้นะครับกำหนดการของพวกเราได้เลื่อนไหลออกมาแล้วก็คือเรากำหนดไว้ที่เวลา สิบสามนาฬิกา เดี๋ยวพวกเรานะครับหลังจากอิ่มอร่อยร่วมกันแล้วนะครับไปเป็นกำลังใจ นะครับให้กับพี่น้องบ้านเฮานะครับจะมีการแข่งขันประกวดร้องเพลงลูกทุ่งนะครับประเภทชายและประเภทหญิงนะครับ ทุกหมู่บ้านนะครับส่งเข้าร่วมทำการแข่งขันนะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมแล้วก็สืบสานวัฒนธรรมนะครับท้องถิ่นในด้านของการร้องการล่ำนะครับ เรียนเชิญพี่น้องนะครับอย่าฝ่าเมื่อนะครับ